ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ พักที่โรงแรมราชมงกุฎแล้วก็เปิดรถนะครับ ยิงรถ ด้วยกุญแจ นะครับ กดปุ่มปลดล็อก ปกติจะยิงแล้วก็เปิดได้นะครับแต่ว่าเมื่อเช้ายิงแล้วก็เปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอมายิงที่นี่นะครับ ที่ มหาลัยกรุงเทพธนบุรียิงปิดแล้วก็เปิดได้นะครับ แสดงว่าไอ้คนที่มันยิงสัญญาณมีจริงๆนะครับมีจริงๆนะครับ แล้วก็ที่ กรุงเทพธนบุรีจุดที่นั่งตรงนู้นนะครับ เก้าอี้ เมื่อวานถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ ลง อัพสัญญาณเปิดสัญญาณ ถ่ายวิดีโอก็เสียงก็ไม่ชัดนะครับมีเสียงแทรกนะครับ แล้วก็เปิดสัญญาณตรงนี้ครับเข้า Facebook เข้าอะไรนะใช้ของ DTAC นะครับเครื่องใหญ่ ก็เปิดใช้เครื่องใหญ่ไม่ได้แต่เครื่องเล็กที่ใช้ ของ AIS ใช้ อัดวิดีโอธรรมดาแต่ก็มีเสียงแทรกนะครับ ในวงการแฮกเกอร์ในวงการยิงสัญญาณนะมันมีจริงๆมีจริงๆนะครับ ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ไม่ประมาทนะครับแล้วก็มาพยายามศึกษาเรื่อง cyber สู้กับแฮกเกอร์นะครับให้ดีก็เหมือนกับที่รัสเซียนะเขายิงสัญญาณ ใช้สงคราม cyber กับยูเครนครับ ก็ไม่ประมาทนะครับเรียนรู้ไว้นะครับสิ่งนี้มันสังเกตแล้วก็จดบันทึกนะครับสังเกตจับการสังเกตให้ดีแล้วเราจะชนะเท่าทันไอ้พวกแฮกเกอร์พวกนี้ พวกส่ง cyber พวกนี้แล้วเราก็ไปจัดการมันนะครับโอเคครับ